สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปเข้าป่าเด้อจ้า มื้อนี้มันสิมาหาหน่อไม้แกงอยู่ข้างเฮือนเด้อจ้าพี่น้อง นี่กอหน่อไม้จ้าพี่น้อง เป็นหน่อไม้กออยู่บ้านจ้ะ เป็นหน่อไม้ด้ามขวานเด้อจ้า แกงแซ่บอยู่จ้า เพราะว่ามันอ่อนเนาะจ้าพี่น้อง ป้องปายจ้า จ้ายายเอ็มพาเลาะจ้าพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าสองมื้อเลยจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ก็หาหน่อไม้ข้างเฮือนจ้าพี่น้อง มาลุ้นกับยายว่ายายสิเอาส่ำใดเนาะจ้า แกงจ้าพี่น้อง มาจ้า มาเอานำยายจ้า ยอดหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้า เป็นหน่อไม้ด้ามขวานเด้อจ้า นี่อีกยอด นี่อีกหน่อหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ
เห็น
สิเอาสามยอดไปแกงจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บยานางจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สามยอดเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะ สิพามาเก็บไว้นี่เนี่ย ข้างเฮือนเด้อจ้ะ ยานางจ้ะพี่น้อง เอาอ่อนๆ เนาะจ้ะ ยายว่าสิหมกจ้ะพี่น้อง บ่แกงดอก ยายสิหมกเอา สิเอาอ่อนๆ ไปตำหมกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอาใบอ่อนๆ มันเนาะจ้ะ ยายสิหมกกินเนาะจ้ะ ทีแรกก็ว่าสิแกง บ่แกงจ้ะพี่น้อง หมก จ้ะ ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่ เอา จ้ะพี่น้อง ข้างเฮือนยายเองจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ข้าวคั่วค่ำๆเนาะจ้ะพี่น้อง สับหน่อไม้แล้วก็มาปอกจ้า นี่จ้ะ เมนูกับข้าวตอนค่ำจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ด นี่จ้ะหน่อไม้ สิหมกเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเบิดซุตอนเด้อจ้ะ ถ้าลุ้นตอนหมกเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้จักต้มก่อนจ้ะ ค่ำๆ มืดแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ย ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย จ้ะ นี่ต้มหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ก่อนสิหมกก็ต้องต้มก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นยานางก่อนจ้ะ ข้าวเบื่อ ยายสิหมกใส่อัน นี่เด้อจ้ะ ใบบักอือ ยายสิหมกใส่ใบบักอือเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ถ่าลุ้นตอนนั้นยายสิหมกเด้อ ให้ยายตำเครื่องไว้ก่อน มาจ้ะ มาลุ้นตอนหมก นี่เนาะจ้ะพี่น้อง มาซีหมกหน่อไม้ของคนอีสานเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ใส่หยังหลายบางไม้จ้ะพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันก่อน ใส่น้ำปลาลงไป เล็กน้อยเนาะจ้ะ ผงนัวจ้ะ ของแซ่บของคนอีสานเนาะจ้า แต่มักนัวเลิกเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้า ยายสิบ่ใส่ปลาแดกอันนั้นเนาะจ้ะ ยายสิใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้อง ใส่ใบเนี่ยแมงลักหรือผักอีตู่เนาะจ้ะ ใส่ลงไปหลายๆจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้ใส่ผักกะแยงเด้อ ใส่ผักอีตู่จ้ะ มันคือเกาะ ให้หลานเป็นมือกล้องให้ อันถ่ายหน้าใส่หลานอยู่จ้ะพี่น้อง นัวบ่ ซิมเบิ่งก่อน จางให้หน่อยจ้ะ เพิ่มผงนัวลง บ่เข้มข้นเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่มผงนัวลงอีกก่อน ผงนัวก็เบิดจ้ะพี่น้อง ลืมซื้อมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเบิ่งตอนหมก นี่จ้ะ ยายจะห่อใส่ใบบักอือเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินค่ำแน่เนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้เฮ็ดแต่เว็น เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็มันเย็นก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ จ้ะ จ้ะ หมกตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง หมกเอาบ่หลาย เอาพอแต่ได้กินเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กดเลย ไว้อีกจักคราวจั่งมาลุ้นกับยายเด้อจ้ะ ว่าอันตอนสุกจ้ะ มันสิเป็นจั่งใดนะ รับประทานบ่จ้ะ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นหมกหน่อไม้เนาะจ้ะนี่ สุกแล้วก็เป็นหน้าตาแบบนี้ละจ้า เมนูกับข้าวจ้ะมื้อนี้ หมกหน่อไม้จ้ะพี่น้อง น่ากินบ่จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า